สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับ อ่า เดี๋ยวนะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทาง ฮานอยนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมทั้งสี่นอยมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ อ่าก่อนไปรับชมมาดูผลกันนะคะ มาดูผลของวันที่สามกันก่อนเนาะ วันที่สามนะคะนอยเฉพาะกิจออก เก้าสี่ เก้าสี่แปดแน่ๆเก้าสี่แปดแอดทำไมไปเขียนเก้าสี่เก้าแล้วนี่ เก้าสี่แปดนะคะอันนี้แอดเขียนผิด เก้าสี่แปดเนาะสี่แปดแอดมาในชุด กันนะคะตัวที่เน้น เก้ามาสี่มาแปดมานะคะ อ่าส่วนล่างนะคะห้าเก้า ห้ามาเก้ามานะคะตารางแตกสามตัว แล้วก็ตัวที่แอด อ่ากลับหัวไว้ให้ด้วยเนาะสายวิ่งสายรูดวิ่งรูดที่ห้านะคะ ส่วนในน้อยพิเศษเนาะในน้อยพิเศษสามเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์แอดหลุดไป ล่างเจ็ดสามก็หลุดไปเช่นกันนะคะมาเฉพาะตัวเด่นตาราง ส่วนในน้อยปกตินะคะหนึ่งหกเก้า หกเก้าเก้าหกมาในตารางนะคะพี่ๆจ๋าหกเก้าเก้าหกมาในตาราง อ่ะหกเก้าเก้าหก ส่วนล่างนะคะสองหก สองมาหกมานะคะมาในตารางเช่นกันวิ่งรูดที่สองฟันที่สองนะคะแต่ว่าสองหกจะไม่มีเนาะตัวเจาะ ข้ามไปนะคะ อ่าส่วนในนอย วี ไอ พี สาม สอง สี่ วิ่งรูดที่สองฟันที่สองมานะคะแล้วก็สองสี่มาตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะสองสี่ อ่าส่วนล่างนะคะสามศูนย์แอดก็หลุดไปเนาะ อ่าตัวที่แอดเจาะนะคะเข้าไปสามคู่นะคะตารางแตกสามตัวนะคะ อ่าสายวิ่งสายรูดนะคะวิ่งรูดที่สองกับห้าฟันที่สองมาทั้งหมดเลยนะคะพี่พี่จ๋าก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยสูตรมัดรวมด้วยเนาะของช่องพนิดานะคะอ่าเราไปกันต่อของวันที่สี่นะคะ วันที่สี่เนาะก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าชื่นชอบค่อยตามเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางตัวเด่นนะคะแอดก็จะมีสาม สี่ แปด สอง ศูนย์ เก้านะคะเก้าหรือหกเนาะ อ่าสายวิ่งสายรูดนะคะ วิ่งรูดที่เก้ากับแปด วิ่งรูดที่เก้ากับแปดฟันที่เก้านะคะฟันที่เก้า อ่าเก้าก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าแปด แปดแอดก็จะมีแปดศูนย์ แปดสามนะคะ แล้วก็แปดห้า อ่ะส่วนในชุดกันนะคะพี่ๆจ๋าส่วนในชุดกันก็จะมีสองสี่ สองศูนย์ สามห้า แล้วก็หนึ่งสี่นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูแนวทางตัวที่แอดเน้นนะคะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะอ่ะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ อ่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะออกตัวไหนคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะอ่าตัวที่แอดเน้นแอดจะเน้นไปที่เก้าสาม เก้าแปดนะคะตัวเด่นเราเนาะ หรือหกสามนะคะ อ่าแปดสาม แปดห้า ส่วนในชุดการแอดเน้นไปที่สองสี่ สองศูนย์ แต่ก็ก็ระวังสามห้าด้วยนะคะอ่าจดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูเนาะ ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ